ครับผมสวัสดีครับผม เอาไปมาเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถเพื่อที่ไปขึ้นรถครับฮะ
พ่อไปแล้ว
ไปพุ่นแล้ว
เอาถากไปแน่เด้อถากไปแน่ก็ไปน้ำ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้ขอเฝ้าลานปู่ก่อนเด้อ
ฮะ
ขอเฝ้าลานปู่ก่อนทำกับข้าวก่อน
เออเจ้าสิเฝ้าร้านปูบ่อ๋อเฝ้าเฝ้าอยู่นี่เด้อเบิ่งดีๆเด้อ
จะลานปู่เอ อสิเบิ้งเบิดอะไรร้านค้านี่
ห้าห้าเขาเจ้าห้าเขาเจ้าบ่ไปพุ่นเขาเจ้ามานี่เบิ่งดีๆเด้อ
มานี่กะ แม่กะสิ
ขาบซิดขาบซิดเลย
แม่บ่ยากมานี่น่ะ
เต็มเลยดิเต็มพอดีเลย
อ่า เวลาแขกมานี่ ขายอุตลุดเลยบ่นี่
โอ้แจกไปเลย
บ่แล้วสิขาย
แจกไปก่อน
ขายจักอันจักบาทขายโลดเนาะ
สวัสดีนะคะ เราก็กำลังจะไปด้วยกันนะคะ มาหมดเพื่อนมามา
เอาขึ้นไป
พูดอะมาแล้วอีเบมาแล้ว
ไปไปไปมาเร็วมาเร็ว
เอาทำไมไม่เอาอะไรไป
ฮะ
ไม่เอายังไปเอาแต่กระเป๋านี่ละไป
บอกว่าใส่เสื้อดำ
ดำก็มีดำดำเลยนี่
โอ้ย
โอ้ยยายยายเอาหมวกให้แน่
ใส่
ยายเอาหมวกนะให้แน่นั่นน่ะ
โอ้ ย หมวกหมวกมามา
เอาบ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหันน่ะน่ะน่ะยายยายนี่
ใส่ ไหวไหม ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
ไหวโอ้แต่ปาป้าโตถ้าพวกเจ้าขึ้นไปนั่งในรถไฟก็เป็นตันแล้วนะ
เดี๋ยวไปกับพี่ลอม
บ่เอาเอาแต่หมวกเอาแต่หมวก
เดี๋ยวไปกับพี่ลอมไปคันใหม่รักษา
บ่บ่เอาบ่เอาลง
โอ้พวกเจ้าสิไปขั้นไม่บ่
รักษาหนารักษาตา
อ๋อ อ๋อโอ้
พร้อมอาชิตเตรียมพร้อมแล้วเหรอ
เออพร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่
ฝากฝังสวด้วยนะ
ส่วนเขาเจ้าไป โอ้ถ้าสวขึ้นไปนี่ก็เป็นตันแล้วนี่
อาชิต
ฮะ
เจ้าเตรียมยาอะไรไปหรือยังเนี่ย
ฮะยายาดมยาอมยาหม่องมีอยู่หน้ารถนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
พลังมด
แต่ละคนนี่ขึ้นพร้อมกันนี่
พลังมด พลังมด
เอาปิดฝาท้ายเขาเจ้าเนี่ย
ดูแลกันด้วยนะเจ้า
ไปเต็มแล้วนะ
เอาภาษาขึ้นได้ไหม
กัน
กันไปบ่คันเดียวนะ
โอ้กันยัดไปเลยนี่นะ
อาชิตเจ้าถือยาเยอะไปให้พร้อมเนอะ
คนละคันแบ่งกันไป
ไป
ไปมกประแดกอยู่หมังใดคือสิอัด
แล้วเราจะไม่ทัน
คันเดียวแท้
เบิ่งเบิ่งขนาดร้านกาแฟก็ยังปิดมื้อนี่นะโอ้
เอาเร็วเร็วเร็ว
ร้านกาแฟก็ปิดยังวะ
ไหนข้างหน้ามีคนนอกบ้าน
เออ
เขาแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เจ้าก็บอกปิดร้านเสียเสีย
โอ้ยทีมรอดล้านนั้นมันไม่ไปเอาดอก
เดี๋ยวร้านเสียเสียมันคือบ่ปิด
ปิดปิดก็บ่ปิดมีค่าสำคัญ
โอ้
แมนพ่วง
พวกเจ้าฮอเข้าไปบ่นี่
ข่อยสิหอให้หยังแกก็เห็นแล้วเจ้าถือลอตเตอรี่ตั้งหกใบผู้เจ้าสิเลี้ยงบ่ได้สิเต้
สามใบสามใบ
แม่นบ่ไม่สามใบก็หกพันเนาะเออ
ปาตีเจ้าอะมีประกาศทั่วเห็นไหม
พออยู่ดอก พออยู่ดอกก๋วยเตี๋ยวคนละสามสิบ
อันเนี้ยรู้เร็วอันนี้รู้เร็ว
อยากก๋วยเตี๋ยวคนบ้าน
โอ้รู้ว่าข่อยจะเอารถกระบะไปพวกเจ้านี่จอบถ่าเลยเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย
อ้าวเที่ยวที่หนึ่ง
ทุกวันนี้เป้าหมายคือเสียขาเลยนะ
โอ้โห เป้าหมายคือเสียขา
เออ
ไปไหนไปกัน
เออ
แล้วเป้าต่อไปคือเป้าอะไรเนาะ
ปลาเผาสิบตัวเอามากินเลย วันอะไรยังไม่บอก
มาเลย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 
เดี๋ยว พวกเจ้าจะไปสลองวันเกิดลุงจิม พวกเจ้าจะไปฉลองวันเกิดลุงจิมบ่เนี่ย
อันนี้ฉลองลวงหนาไว้มือแรง ไปไปขึ้นรถเร็วๆแปดโมง
เออ
ทำไม
มื้อนี้วันเกิดลุงจิมเนี่ยมื้อนี้น่ะ
เดี๋ยวทำไมไม่ค่อยมีใครสนใจลุงจิมมี่เลยเดี๋ยวนี้
เออ เออมื้อนี้วันเกิดลุงจิมแหละคือบ่มีผู้ใดสนใจแล้วเนี่ยโอ้
Happy birthday Happy birthday
วันนี้วันเกิดลุงจิมแล้วเนี่ย
เราว่าได้เกิดเราเกิดมาแรง
บ่มีผู้ใดสนใจเลย
คำอวยพรจากชิดนะ
บ่แม่นบ่แม่นมื้อแรงกินปลาเผามื้อแรง้กินปลาเผา
โอ ครับผมคิด
มีมีจิตผู้เดียว
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
กลับไปหา
อยากได้ก็ซื้อเอาใหญ่แล้ว
ไหนแล้ว
อยากได้ก็หาเอา
เออ
เออหาเงินเป็นแล้ว
เอา MC มา
หาเงินเป็นแล้ว
MC มาแต่ใส่เนอกบัดนี้เนาะ
อวยพรให้เจ้ามีความสุขความเจริญ
สาธุ
ให้มีความหุกความเฮิมเด้อครับ ผมความดิบอย่าให้มี
อันนี้ก็ให้มีความสุขความเจริญ
เอาเกิดพร้อมกันบ่
หาสามีร่ำร่ำรวยรวยมาเลี้ยงอีแม่จำไว้
หาได้บ่ละแม่หนูสิเอาเขาอยู่บ่
เอาไปยังนี่
ไปแล้ว
เอาบ่เอาเนี่ยไหน
ฮ้อนนะนี่แม่สตาร์ทแม่
ไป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 ปัญหาคือหนูจะเอาเขาอยู่บ่
คนเฝ้าร้าน
ก็มาแล้วนั่น
ยาหนิง
ฮะ
ฝาก
อ๋อคนเฝ้าร้านมาแล้ว
มีอะไร
เสี่ยวเมย์ให้นี่ไปทีมมาได้บัดเนี่ย
ซื้อให้หมด
มาขึ้นรถ
เออป้ากับสายจะเฝ้าปู
จ้า
โอ้ยมือนี้บ่มีไผเฝ้าเลย
คอยเฝ้าปู
เอาบ่ได้แถวนี้ไปให้เบิด
เออ ผู้ใดมาเนี่ยคอย
<laughs> เขาว่างยาเจ้า เขาว่างยาเจ้า <laughs> ตอนนั้น
โอ้ย
ลำนะครับ
สต๊อปไว้ก่อน
แอดมินบอกว่าไปเตยตอนเย็นค่อยมา
เออ
เออ แกบอกว่าวันนี้ห้ามมีคนอยู่
เออ
อยู่แค่แอดมินพอยูทูบไปทั้งหมดเลย
เออ อ๋อ
เออ วันนี้เราจะไป happy birthday
ไป Happy Birthday ลุงจิม
Happy Birthday ใส่ชุดสีดำเนี่ยแปลกๆอยู่นะ
มัน วันเกิดต้องไปแจ้งเกิดที่อำเภอ
ใช่ เอ๊ะเราจะไปเขตไหนดี
วานอนนี่แหละ
เออ
ไม่
ไปวานอนนี่แหละ
ไม่เข้าใจวันเกิดทำไมใส่สีด
เออ
ไม่ มันสีอมตะ
โบโบอาจจะไปเผาเราก็ได้
มันน่าคิดอยู่นะวันเกิดไปเที่ยววัน
โอ้ย อย่างวะ
ใส่สีบางคนใส่สีดำบางคนใส่สีขาว วันเกิดลุงจิมเนี่ยพวกเจ้าอะนะพวกเจ้าสิไปเผาแล้วเหรอ
ำ มามามาพี่อดิศรมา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 
เอาปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อดิศรขึ้นก่อน
ฮะ
สอนมา
สิพาพ่อใหญ่จิมไปแจ้งเกิด
โอ
มื่อนี้วันเกิดลุงจิม
้ ครับปาดแจ้งเกิดวะนี่
มื่อนี้มื่อนี้สิพาพ่อใหญ่จิมไปแจ้งเกิด
เออ ไปขาวดำงานขาวดำนี่นี่
อยู่อยู่สพวานอน
ขาวดำ
เดี๋ยวท่านได้ครบแปดนาทีไหมเออ ครบแปดนาทีกันค่อยไป
โอ้ย
ก็ยังมาตกลงกันก่อนเจ้าไปนี่เจ้าต้องไปแจ้งเกิด
โอ้
เออขอยจะพาเจ้าไปอำเภอไปแจ้งเกิดเมื่อนี้มันเกิดลุงจิม
อ๋อวันเกิดลุงจิม
แล้วใครมีสิทธิ์เลือกตั้งแถวนี้บ้าง ไปดูรายชื่อยัง
อืมอ๋อไปดูรายชื่อบ่ครับ
ใครมีสิทธิ์เลือกตั้งสกลนครไปดูรายชื่อหรือยัง
โอ้
หรือไปทำเรื่องมาขอเลือกตั้งที่นี่
มันไปบ่ทันแล้ว
โอ้ มันต้องก่อนล่วงหน้าหนึ่งเดือนเหรอ
รถรอเลย
โอ้ขึ้นรถรอแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ
อืม
คนละขับขึ้นทีหลัง
เอามาเสือมา
สงสัย
คนคนที่จะขี่ขึ้นไป
สงสัยลุงสิเอารถไถไปบ่เนาะ
นะยังให้ได้ถึง ให้ได้ถึงแปดนาทีอยู่บ่
โอ้
มาเร็วเร็วเร็ว ลงมาทำไม
โอ้ย สีดำนี้สามคนเลยเนาะ
เอา โอ้โห เราคนสัก
สิพาสิพาลุงจิมไปแจ้งเกิดได้ซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรถลุงจิมดิ
เดี๋ยวข่อยว่าสิพาเจ้าไปแจ้งเกิด
ก่อนเดี๋ยว ป้าคำสายจะเอามอเตอร์ไซค์ขี่ซ้อนยายสมอนไป
อ๋อ
เออปิดท้าย เออ ต้องไปด้วยกัน
เปิดไปร้านกาแฟฮะนะ
ฮะ
อ๋อไปงานวันเกิดลุงจิมไปงานวันเกิดลุงจิม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่
ป้าคำสายไปถูกเด้อ
ไปงานวันเกิดลุงจิมนี่ใส่ชุด
รถมัน
ข้างทางก็ได้
เขียนชื่อเลย
นี่ครับ โอ้โห เสื้อดำองค์ปู่นะครับ
ไปซื้อเสื้อสีดำข้างทางหน่อยนะ
อันนี้ก็เสื้อดำองค์ปู่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอ้ถ้าเดี๋ยวครบจุดเลยไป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 สตาร์ทเครื่อง
เขาไม่ให้นั่งบอก
ปิดท้ายทำไม
เอาแยกกันไปบ้างแบ่งกันไปก็มีนั่งท้าย
โค้งไปโค้งไปไปไป เอาปิดท้ายให้แน่พี่อดิศร
ครับผม
ผู้ใดน้อยก็นั่งตักเขา ผู้ใดใหญ่ก็ลงลางแหละ
อ่ะได้แรงงานแล้วก็ไปตัดอ้อยเนาะ
อาจ
อันนี้แรงงานแรงงานตัดอ้อยข่อยดอก
น่ะกลัวมันปิ้วลงมาใครมา
จากอุดรไปตัดอ้อย
บ่บ่ตอนนี้ ตอนนี้เสียหยามัน ตอนนี้เสียหยามันปลูกมันปลูกมัน
หนึ่งสองสาม
บ่สิพามันไปปลูกมัน
แต่ละคนเอาบัตรประชาชนไปไหมเนี่ย เอาไป
เอาไป
อ่าโอเคครับ
เออสามปานก็ขึ้นเลยมันจะเอาเขียนคนละ
ไปครับ โอเคครับผม อันนี้ก็สิไปแล้วครับผม สวัสดีครับ